5 ประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก จะเล็กแค่ไหนไปดูกัน หมู่เกาะมาแชลมีพื้นที่เพียง 181 ตารางกิโลเมตร หมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกแห่งนี้เต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไมโครนีเซีย มีการทำเกษตรแบบพื้นบ้านดั้งเดิม โดยในอดีต หมู่เกาะมาแชลเคยถูกใช้เป็นสถานที่ทดลองระเบิดนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกามาก่อน จนในปี 1986 ที่นี่ก็ได้สถานะเป็นรัฐอิสระที่มีอธิปไตยเป็นของตนเอง โดยในปัจจุบันพวกเขายังคงต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง และการป้องกันประเทศอีกด้วย ซานมาริโนมีพื้นที่ 61 ตารางกิโลเมตร ที่นี่เป็นรัฐอิสระที่อยู่ในอิตาลี โดยซานมาริโนมาจากมารินุส ช่างหินชาวคริสต์ที่ได้มาตั้งถิ่นฐานบริเวณมอนเตติตาโน ซึ่งเป็นที่ตั้งของซานมาริโนในปัจจุบัน ที่นี่เป็นประเทศที่มีเทือกเขาสูง ทำให้ไม่มีทางออกสู่ทะเล ที่นี่ไม่มีสนามบิน ไม่มีรถไฟ แต่ด้วยความมีเสน่ห์ของซานมาริโน ก็ทำให้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม หากคุณมีโอกาสไปเที่ยวอิตาลี ก็อย่าลืมแวะไปค้างที่นี่สักคืนนะ นาอูรูมีพื้นที่ 21 ตารางกิโลเมตร นาอูรูเป็นประเทศเกาะที่เป็นทรงกลม ตั้งอยู่ในภูมิภาคไมโครนีเซีย ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก นาอูรูเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในทะเลแถบนี้ และเล็กเป็นอันดับ 3 ของโลก ซึ่งนอกจากน้ำทะเลใสๆกับหาดทรายสวยๆแล้ว ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเพียงแห่งเดียวคือ พื้นที่ที่เป็นฐานทัพของกองทัพญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง ที่เที่ยวมีแค่เนี้ย ชาวนาอูรูคงเบื่อแย่เลยนะเนี่ย ประเทศโมนาโก พื้นที่เพียง 2 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ดินแดนเล็กๆที่ตั้งอยู่ในฝรั่งเศสแห่งนี้ได้สมญาว่าเป็นประเทศของมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว โดยโมนาโกมีขนาดเล็กกว่ากรุงเทพประมาณ 1,000 เท่า ถูกล้อมรอบด้วยทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ด้วยความที่มีประชากรกว่า 30,000 คน ทำให้ที่นี่กลายเป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก แต่ด้วยความที่มีอากาศดี มีทิวทัศน์ที่สวยงาม ฝนก็แทบไม่ตกตลอดทั้งปี อีกทั้งยังไม่มีการเก็บภาษีรายได้และภาษีมรดก ทำให้มหาเศรษฐีย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เต็มประเทศกันเลยทีเดียว นครรัฐวาติกัน พื้นที่เพียงแค่ 0.44 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่จัดเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ตั้งอยู่ภายในกรุงโรมของประเทศอิตาลี นครรัฐวาติกันถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปา ประมุขสูงสุดของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศนี้อีกด้วย แต่เห็นเล็กๆแบบเนี้ย ที่นี่กลับเต็มไปด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และมีคุณค่ามากมาย ซึ่งนักท่องเที่ยวอาจต้องใช้เวลาชื่นชมกันเป็นวันๆเลยทีเดียว จัดเป็นประเทศจิ๋วที่อัดแน่นแบบเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียว ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ